สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับ พอก็ช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้ผม สิพาพี่น้องนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ มาที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ มาเล่นเซ็นทรัลอุบลราชธานีครับ พี่น้องมื้อนี้ เป็นเวลา 41 โมงแล้วครับ แต่ว่า มื้อนี้เป็นวันที่2นะครับ ตอนแรกว่าสิมาตั้งเมื่อวานครับ พอดีอยู่เซ็นทรัลอุบลมันมีไอ้งานครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับ เทื่อนี้ถ้าผมจำบ่ผิดน่าเป็นเทื่อที่2หรือที่3เนี่ยครับ ที่ผมมานะครับ ผม จริงๆแล้ว ผมกะ อันนี้กะว่าได้อันนี้นะครับ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยมักปานใดครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ก็เข้าใจว่าค่าที่ค่าหยังนะครับเนาะ แต่ว่าคุณภาพของเพิ่นก็อาจสิ สมกับราคาครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ คือที่อยากมาครับอยากมาเพราะว่ามันถูกนะครับ มันถูก เมนูของเจ้าหนึ่งนะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยว จงอางนะครับ ก็คือของเชฟอ้อยนะครับ เชฟอ้อยมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์นะครับ ที่เพิ่น แข่งในรายการมาสเตอร์เชฟนะครับ พี่น้อง ผมก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เลือกบ่มาวันเมื่อวานนะครับ มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้วันจันทร์ เมื่อวานวันอาทิตย์นะผมเห็นในเพจคนหลายแฮงนะครับ ก็เลยบ่ตัดสินใจบ่มาดีกว่าอีกอย่างเวียกก็แล้วประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็เลยบ่มาครับ มื้อนี้นะครับ เวียก ก็แล้วตั้งแต่8 โมง9 โมงแหละครับ ตอนนี้ก็11 โมงก็มาฮอดเมืองแล้วครับ อาบน้ำอาบท่ามา เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ ว่า คนสิหลายบ่มื้อนี้แต่ว่ารถจอดข้างนอกหลายแล้วนะครับ สิเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่า สิเข้าไปซื้อล่ะครับ พี่น้อง ว่ามันสิคิวยาวบ่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเชฟอ้อยนะครับ จริงๆอ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูกชิ้นมาบ่นะครับ เพิ่นเฮ็ดลูกชิ้นบ่ เพราะว่าน่าจะเป็นแฟรนไชส์นะครับ เพราะอุบลนี่รู้สึกว่าซื้อแฟรนไชส์ล่ะครับรู้สึกว่าจะเป็นของณอุบลมั้งครับ ที่ซื้อแฟรนไชส์ของเชฟอ้อยนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดลูกชิ้นขายนำบ่นะครับ ลูกชิ้นเพิ่นขายก็ชุดละ100นะครับ แต่ว่า ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแห้งเพิ่นขายห่อละ20 บาทนะครับ มีไข่พร้อมนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้น มีแคบหมูนำนะครับ ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่า มีบ่ ว่าคนหลายบ่นะครับ ว่าเราสิได้ซื้อได้จักห่อมื้อนี้ผมก็สิซื้อมาฝากแม่นำนะครับ เดี๋ยวสิ ซื้อมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันแซ่บสมคำล่ำลือบ่ นะครับ ปะเดี๋ยวเข้าไป ข้างในกันครับพี่น้อง ตอนนี้มันคนก็เริ่มมาหลายแล้วครับรถจอดจากข้างนอกก็หลายแล้วปะ ไปกันเลยครับ อันนี้ผมเดินเข้าประตูข้างหน้านะครับ ย่างเข้าประตูข้างหน้าครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ร้านเพิ่นจัดอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่หน้าร้านเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะครับ ยังไม่ 11 โมงดีเลย แต่ว่ารู้สึกว่าคนจะเข้าคิวแล้วนะครับ ก็จะมี ร้านอาหารร้านดังนะครับ หลายๆร้านนะครับ เข้ามา จัด เข้ามาเปิดขายนะครับ ผมต้องมาเข้าคิวแล้วล่ะครับ ค่อยจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เชฟอ้อยนะครับ ห่อละ20 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นจะคลุกกับน้ำซอสนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าคิวก่อนนะครับ
หมูแต๊ะจากในเยาวราชทานกันเลยครับ
เดี๋ยวผมเข้าคิวก่อนนะครับ เข้าคิวซื้อ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยไปซื้อลูกชิ้นนะครับ ห่อละ20 บาทครับ มันจะดูน่ากินหน่อยอ่ะ อันนี้ผมมาเร็วมากนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนจะเยอะนะครับ คนสลายนะครับ ผมก็เลย เลือกมาก่อนนะครับ ถ้าประมาณเที่ยงเนี่ย คนหลายแน่นอนครับ ก็น่าจะมีคนรับหิ้วนำนะครับ คนจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า รับเฉพาะเงินสดอีก ตาย ผมถือมา เกือบบ่เอากระเป๋าเงินมาครับพี่น้อง ผมได้คิวที่ข้างหลังครับ <laughs> ตอนนี้ผมเหลืออีก10คิวนะครับ บอกได้เลยว่าคนเยอะมากถ้าเกิดว่ามาช้า ถ้าเกิดว่ามาสายอีกนิดนึงนะครับ รับรองเลยครับ รออีกนานครับ ซื้อ10ชุด5ชุด คนเยอะมากครับ คนจะต่อคิวข้างหลังผมเยอะมาก เมนูนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ สำหรับเชฟอ้อย ป้าเพิ่นลัดคิวผมนะ อันนี้เหลืออีก5คิวถึงผมนะครับ ผมซื้อ6ห่อครับ ตอนแรกว่าจะซื้อ5ห่อ ซื้อไปเผื่อไอ้เกมก่อน แต่ว่าคนเยอะมากครับ เราน่าจะได้อยู่กระมังนี้ครับ20 บาทได้ไข่ด้วยครับ ก็คุ้มนะครับ ยิ่งฝั่งโน้นลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นจะดูว่าจะได้เยอะไหมครับ100มันจะได้เหมือนที่เขา แชร์กันใน TikTok หรือเปล่าครับ เขาก็จะมี20 บาทครับ ลูกชิ้น3โล แคบหมู แล้วก็ ไข่นะครับ แล้วเขาก็จะใส่เครื่องให้ด้วยนะครับ มีถั่วงอกแล้วก็กุ้งแห้งนะครับ
ใหญ่นะจ๊ะ 5 ห่อจ้ะ
ของขายอย่างอื่นก็มีเยอะนะครับ ของขายแบบ ที่ไปออกครัวรายการครัวคุณต๋อยอะครับ แบบหลายอย่างแรงครับ แต่ว่า ของที่แบบ คนที่ต่อแถวก็คืออันนี้แหละครับ เขาก็จะหยิบใส่ถ้วยนะครับ
ดูแลตังค์ดีแล้ว
เขาก็จะหยิบใส่ถ้วยแล้วก็ค่อยห่อนะครับ
เดินหน้าเลยจ้าเดินหน้าเลย
ยายครับเดินไปข้างหน้าครับ ของผมเอา 3ชุดชุดละ2ห่อครับ
สองห่อสามชุดเป็นหกห่อ
ครับ เขาก็จะเอาไข่ให้กับตะเกียบนะครับ
120 บาทจ้า ขออนุญาตแบงค์ย่อยนะจ๊ะ
ไม่มีครับมีแบงค์เดียวเลย
เพิ่งเปิดร้านเหมือนกันจ้า
ลูกค้าขอตังค์พอดีหน่อยนะจ๊ะราคาเรายังไม่มีเงินทอนนะคะลูกค้า
ฝั่งนู้นมีแรกไหมจ๊ะ
อันนี้พี่ให้แลกก่อนนะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ678 160นะคะ
เช้าขอตังค์พอดีหน่อยนะคะลูกค้า
ถือไว้ก่อนนะ ทอน40จ้า
ขอแบงค์20
นี่ได้แล้วครับ8ห่อเดี๋ยวผมจะซื้อลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นชุดละ100เขาไม่ได้ปั้นสดนะครับเขาก็น่าจะเอาเครื่องเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่า ด้วยพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาจัดบูธ เขาน่าจะจำกัดพื้นที่นะครับ เขาน่าจะปั้นออกมาจากข้างนอกเนี่ยครับเพราะว่าผมเห็นเครื่องเขา ปั้นอยู่ข้างลานจอดรถอยู่ครับ ซื้อดีไหมวะ อันนี้ก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ไม่ซื้อดีกว่า ซื้ออย่างอื่นดีกว่า ของขายเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชิมนะครับ เอาไปให้แม่กับพ่อชิมนะครับ อยู่บ้านนำนะครับ อย่านัดติดลิขสิทธิ์กับปานันครับ เพราะเขาเปิดเพลงนะครับ ร้านเขาก็จะเยอะมากนะครับ ร้านหลายแห้งครับ <coughs> ขาหมู ขา กรอบนะครับ อันนี้ขนมสาลี่นะครับ เยอะมากครับ แต่ว่า ผมไม่รู้จะซื้ออะไร ผมได้ของที่ผมอยากกินแล้ว พอดูเขาก็อยากกินอยากกิน แต่ว่าบางอย่างมันก็แพงไปนะครับ มันก็ เสียดายตังค์ <laughs> เสียดายเงินครับพี่น้อง ของขายเยอะมาก จะเป็นทอฟฟี่เค้กพวกเค้กฝอยทอง เขาก็จะมีให้ชิมฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ก่อนนะครับ ผมพายางเบิ้งซื่อๆนะครับ ไม่รู้ ว่าจะซื้ออะไรนะครับ อ๋อครับ ขอบคุณครับ ก็จะมีขนมหวานเยอะแยะมากมายเลยครับ เยอะจริงๆครับ
ได้ค่ะพิมพ์มานะคะโทรแม่หมด
อ๋อครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่มีมือขอบคุณครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยกิน พิซซ่าเหรอ มันตอนละจักบาทละแนวนะ
ได้นะคะ
ของขายเยอะมาก อันนี้ขนมจีบต้มนะครับ ของโกหยีขนมจีบต้ม ชุดละ130 บาท อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้าบินกับขนมครกนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หุ่นนะครับ โอ้คนเยอะจริงๆครับ อันนี้บัวลอยเศรษฐีครับ น่ากินเยอะครับแต่ว่าผมบ่ค่อยมักหวานแห้ง อันนี้หมูกรอบ เชฟแมวหมูย่าง แดงกรอบเมืองตรังนะครับ ค่าที่มันแพงนะครับ ก็น่าจะขายตามในเนี่ยแหละครับ อันนี้ลูกชิ้นปลานะครับ อันนี้เป็นพิซซ่าครับ ของขายเยอะจริงๆ ผมน่าจะไม่เอาอย่างอื่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นจ้อปูครับ หมูสะเต๊ะครับ
หมูสะเต๊ะอันดับหนึ่งเยาวราชทานของอร่อย ทานกันเลย
เดี๋ยวไปเดินฝั่งโน้นก่อนครับเผื่อมีอะไรกิน สิซื้อก็เสียดายเงินเด้อพี่น้องผมอ่ะ มันของเป็นตาแสบอยู่ครับแต่ว่าผมเสียดายเงิน เป็นซอฟ พิเศษ ปังโคตรสด หมูเค็มครับ โอ้น่ากินมาก น่ากินมากครับหมูเค็ม อ่ะเดี๋ยวผมพา ไปชิมครับข้างนอก ต่อคิวเยอะมากครับผมไป ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ คนต่อคิวเยอะครับ คนหุ่มกันอยู่ร้านเดียวครับ
หาชาติอยู่
มาพี่น้อง ผมได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ 6 ห่อ 6 7 8 8 ห่อครับ ห่อละ20 บาทนะครับ อันนี้เขาก็จะมีตะเกียบมาให้นำนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ มาเบิ่งกันครับว่าห่อหนึ่งมันได้หลายบ่ครับ ผมว่าสองอิ่มพอดีครับ ไว้สองห่ออิ่มพอดี แต่ว่าบางคนก็ห่อเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปอกไข่กันนะครับ อันนี้ครับ มีไข่ด้วยนะครับ โอ้ย ที่เห็นเนี่ย นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเชฟอ้อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง หรือว่าก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับ สำหรับคนบ่กินเผ็ดนะครับ เผ็ดแน่นอนครับ แต่ว่ารสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะครับ เผ็ด เปรี้ยว นัวนะครับ เค็ม หวาน ครบรสเลยครับพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีครับ มีแคบหมูให้ด้วยครับ เดี๋ยว ผมยังบ่ซื้อลูกชิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมซิมอยู่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันโอเค ผมว่าสิกลับเข้าไปซื้อนะครับ แต่ว่าเชฟอ้อยเพิ่นก็ว่า ลูกชิ้นมันก็คือลูกชิ้นนะครับ แม่นความเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่ามันสิถูกปากเราบ่นะครับ เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่งครับ มันก็คือลูกชิ้นล่ะครับ ลูกชิ้นได้ทั้งเบิดห้าลูกนะครับ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็พอกินอยู่ครับ สำหรับเราที่อยากลองนะครับ สำหรับผมก็ว่าโอเคครับ มันก็เหมาะสมกับราคาดีครับ 20 บาท อาจจะได้หลายกว่าอยู่ตลาดนัดก็ได้ครับ เพราะว่าได้ลูกชิ้นหลายนะครับ ค่อนข้างเผ็ดนะครับพี่น้อง ผมก็ว่าผมกินเผ็ดอยู่ครับ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะซิม มาเลาะเบิ่งนะครับ อาหารนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหยังหรอกครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ เสียดายเงินครับ ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าค่าที่มันแพงนะครับ แต่ว่าคนก็หลายหลายครับพี่น้องอยู่ในหั้น ผมมานั่งซิมอยู่หน้าเซ็นทรัลนะครับ อยู่ใต้ฮ่มดอกจาน คนย่างผ่านไปผ่านมาแนมบักหลาย โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ผมเผ็ด ผมเผ็ดอยู่เด้ครับ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับ เอาฮ้อนปากครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆเมนต์ ทุกๆซับสไครบ์นะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ฝากช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ